สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องเบนซ์ยืนกกอกนะคะ วันนี้มีอะไรมาแปลกนะคะ มาดูกันนะคะ ทัวร์ใหญ่นะคะหนึ่งคันนะคะ วิ่งเข้ามานะคะ ที่กกอกจากแม่แม่ สาหวดนะคะ แม่สาหวดด้วยนะคะ นี่ก็เป็น เอฟ ซี นะคะมาวันนี้นะคะ นี่เลย พี่เต่าทองนะคะพี่เต่าทองปั่นยันเที่ยงคืนนะคะ นี่ โอ้โอเป็นทัวร์ครั้งแรกเลยนะคะนี่
รถทัวร์เบิ่มเทิมใหญ่มาแล้วรถทัวร์
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศภาพทัวร์นะคะ ลงวันนี้นะคะ ใครต้องอ่าดีใจนะคะ วันนี้มีทัวร์นะคะ ทัวร์ลงที่บ้านกกอกของเราด้วยนะคะ จะหลายทัวร์ก็ได้นะคะ รับไม่อั้นนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เอฟ ซี นะคะ จาก เอ่อทั่ว ทั่วเมืองไทยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ่อ บ้านกกอกนะคะ ยูทูบเบอร์วิ่งออกมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ หนึ่งรถทัวร์นะคะ วันนี้ มาหาลุงกับป้านะคะ วันนี้ก็ทุกคนนะคะ พอลงจากห้องเอ่อ แล้วก็ เพื่อที่จะ ทำธุระส่วนตัวนะคะ เข้าห้องน้ำก่อนนะคะ วันนี้ จาก เมืองแหยมนะคะ ยโสธร โอ้โอ
ก็สิ่งหนึ่งก็คือนึกถึงลูกก่อนค่ะนึกถึงลูกก่อนนะคะแล้วก็คนที่รัก ในครอบครัวของเราก่อนแล้วก็จะเป็นมันจะเป็นพื้นฐานกำลังใจนะคะว่าเราจะต้องนึกถึงคนที่รักก่อน แล้วคนที่รักพวกนั้นเนี่ยก็จะเป็นฐานกำลังใจให้เรานะคะแล้วก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจน เขาเรียกว่า ปัญหาเนี่ยจนเราอยู่กับปัญหาได้ค่ะคือจริงๆเราต้องอยู่กับปัญหาให้ได้ก่อนว่าปัญหาที่มันที่เราเจอเนี่ยมันหนักแค่ไหนเราพอที่จะคุยกันแล้วก็ให้กำลังใจกันผ่านกันมาได้ไหมนะคะ แล้วก็คืออันที่สองก็คือพอเราอยู่กับปัญหาได้แล้วเนี่ยแล้วก็คิดกันนะว่า ปัญหาถ้ามันใหญ่เนี่ยเราค่อยๆมองค่ะถ้าเท่าภูเขาเราก็มองให้มันเล็กลงค่ะมองให้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันเล็กลงไหมมันสามารถทำอะไรกับเราได้ไหมนะคะ คือเราอยู่ในพื้นฐานจริงๆแล้วเราอยู่พื้นฐานในใจเราก็คือความจริงคือเราไม่ได้ทำอะไรในสิ่งที่ทุกคนพูดหรือทุกคน กล่าวหาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็แล้วก็เลยเอาความจริงตรงนั้นสู้นะคะแล้วก็
คุณนาย
มาทุกอย่างแล้วก็กำลังใจจาก เอฟ ซี นะคะจากทุกคนที่รักจากทุกคนที่ดูแล้วเข้าใจนะคะ ก็คือปัญหา ตอนที่เรามองว่าปัญหาที่มันใหญ่ๆที่เราที่เราเจอกันเนี่ยคนทางส่วนหนึ่งก็คือ ทางฝั่งที่เขาคิดไม่ไม่ไม่ดีกับเราอะไรเงี้ยเราจะมองให้มันเล็กลงเล็กลงแล้วก็ค่อยๆเล็กลงนะคะปัญหาพวกนี้ พอพอถึงขั้นหนึ่งที่แบบว่าเล็กลงมากๆจนเราสามารถที่จะก้าวข้ามมันได้ เราก็จะสามารถ ก็คือเราก็มาถึงทุกวันนี้อะค่ะ ภูเขาที่ว่าใหญ่ก็เท่ากับปัญหาเนาะเราก็มองให้เล็กและข้ามมันมาให้ได้พอเราข้ามมาให้ได้แล้วเราก็ตั้งหลักค่ะเราตั้งหลักแล้วก็ใช้สตินะคะสติแล้วก็ความรักความเข้าใจในครอบครัวแล้วก็ในบรรดาเพื่อนนะคะบรรดาคนที่คิดดีกับเรานะคะแล้วก็มองในสิ่งในคำพูดที่ว่าเอ่อบางคนบางคอมเมนต์นะคะบางบางบางเพจบางอะไรที่ถล่มทลายเข้ามาเนี่ย แล้วก็ถ้าไม่พูดนี่ยาวเลยนะลุง อ่าแล้วก็แล้วก็จะมองว่าในส่วนหนึ่งที่เราเจอในปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันก็คือถ้าตามเพจตามอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาแบบเอ่อถล่มทลายเราแบบทางไม่ดีทุกวันทุกวันแล้วก็จะมองว่าหนึ่งส่วนหนึ่งนะคะถ้าเขาไม่ได้ พูดอะไรที่เกี่ยวกับเราเนี่ยเขาจะไม่มีรายได้ในความคิดของเรานะคะเพราะตรงนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่า เอ่อถ้าเขาพูดแล้วเขามีรายได้สามารถนำตรงนั้นเนี่ยไปเลี้ยงครอบครัวเขาข้างหลังได้ก็ให้เขาทำไปให้เขาทำไป
ขออนุญาตถ่ายภาพค่ะ ค่ะ
มันก็คือเป็นการคิดที่ดีไงลุงแล้วเราก็จะสบายใจนะคะแล้วก็ทำบุญ ใช่แล้วก็มันมีหลายๆอย่างก็คือเรานำปัญหาตรงนั้นเนี่ยให้ ง่ายๆเลยก็คืออยู่กับปัญหาให้ได้แล้วก็มองปัญหาให้เล็กแล้วก็ก้าวข้ามก้าวข้ามมาให้ได้นะคะแล้วก็ตั้งหลักสู้แล้วก็เดินต่อไปค่ะ
สุดยอดสุดยอดนะคะ ก็เป็นคำพูดนะคะของป้าแตนนะคะที่ พูดนะคะ
ก็จะบอกว่า เคยฟังผู้หญิงคนหนึ่งพูดยาวๆแต่คงไม่ ด้วยความที่ตัวเองก็ไม่ค่อย อยู่ในการเพาะกับดูไลฟ์สดเท่าไหร่นะคะเลยบอกว่าเพจดีไม่ดีเนี่ย ที่ไม่ได้ดูเองเนี่ยก็มีแอดมินช่วยช่วยมอนิเตอร์เพราะว่าถ้ามอนิเตอร์ทุกช่องเนี่ยคงตาเป็นรูปสเปิร์มคงไม่ทัน เลยบอกว่า ไม่เคยฟังผู้หญิงคนนี้พูดยาวๆแบบนี้หรอกค่ะนะคะ
อ่า เอฟ ซี นะคะจากยโสธรนะคะมาวันนี้นะคะ
นั้น พี่จะบอกทุกคน บอกลุงพลเลยนะ
หนึ่งรถทัวร์
ว่าลุงพลเนี่ยนอกจากจะโชคดี
คุณครับ ถ้าเราจะ
ที่อยู่ได้อยู่เป็นอัศจรรย์แห่งความรักที่มาถึงแค่นี้แล้ว
บริจาคช่วยสร้างได้ไหม
เอ่อขออนุญาตเอ่อพอดีลุงพลกับป้าแตนติดธุระอยู่ค่ะ
แต่ลุงพลยังโชคดี
ค่อยคุยกับท่านใช่ไหม
ได้ค่ะได้
โชคดีมาก โชคดีมากจริงๆ ที่มีผู้หญิงคนนี้อยู่เคียงข้างค่ะตบมือให้ลุงแตนอีกทีนึงค่ะ
อ่าเมื่อกี้นะเอฟ ซีถามว่าอยากจะร่วมนะคะ เอ่อสร้างนะคะปู่ปริจิตรนคราชนะคะก็เลยบอกว่า
โชคดีโชคดีเพราะว่า
อ่าขออนุญาตให้ลุงพลกับป้าแตนนะคะคุยธุระเสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวจะ
มันพูดได้แบบ
เข้าไปบอกลุงกับป้านะคะว่าเอ่อ
ลงจาก inner
มี เอฟ ซีนะคะอยาก
แล้วพี่ขอสรุปนะคะ
ร่วมนะคะ
ว่าทำไมลุงพลกับป้าแตน
สมทบสร้างนะคะปู่ปริจิตรนะคะ
จึงอยู่มาได้นะคะ
เนี่ยก็เป็นภาพ
ภาษาละคร
จากที่เราไม่ได้เจอตั้งนานนะคะวันนี้ก็ได้เจอแล้วนะคะภาพนี้นะคะเป็นภาพบรรยากาศที่น่าประทับใจมากๆเลยนะคะ
พูดแบบว่าไม่เรื่องนะ ไม่ในแผ่นละคร แต่ ไม่ในฐานะที่ลูกนั้นการพูดการเรา
ใส่แมสนะคะ
นะคะ การครอบครัวที่รัก
ล้างมือบ่อยๆนะคะ
ที่รักพร้อม
ปกป้องตัวเองนะคะ
พร้อมแขน
ดูแลตัวเองนะคะ
พูดด้วยการเห็นที่ ที่เรา ที่เราเป็นหาการเห็น
ความยาวสี่สิบ คุณรู้ไหมว่า
เขา
ยาวสี่สี่เมตรคืออะไร
แล้วลุงพล เท่าที่พี่ดูจาก
อายุลุงพลสี่สิบ
ลูก
แต่พศสองพันเก้าหวยออก
อ่า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์นะ เป็นกำลังใจให้กับเบนซ์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ทีมงานมาไม่แต่ เอฟ ซี พญา